ฉันที่ยืมเงินเท่าแก่ พอจะไปจ่าย เท่าแก่บอกให้จ่ายเป็นอย่างอื่นแทน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อยูริ ฉันเคยทำงานที่ร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยใกล้บ้าน ตอนนั้นฉันเพียงอายุ ยี่สิบ ปีพอดี ฐานะที่บ้านฉันไม่ค่อยจะดี แต่ฉันโชคดีอย่างหนึ่งที่ฉันเกิดมามีรูปร่างสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า และได้แม่มาทุกอย่างบนตัวของฉัน เพราะแม่ของฉันสวยมาก เป็นลูกครึ่งไทยกับญี่ปุ่น ผู้ชายหลายคนมักจะขอซื้อฉัน แต่ฉันไม่ขายเพราะผู้หญิงอย่างฉันหาเงินด้วยตัวเองได้ ตอนนั้นเดินเดินอยู่หน้าปากซอยฉันเห็นป้ายประกาศรับสมัครแคชเชียร์ เป็นร้านของเท่าแก่เชื้อสายจีน ตัวอ้วนๆอายุ สี่สิบ ปี ฉันเข้าไปถามว่ายังรับสมัครแคชเชียร์อยู่อีกไหม เท่าแก่ก็มองฉันด้วยสายตาแปลกๆ แล้วบอกว่ารับสิ สะดวกมาทำงานเมื่อไหร่ล่ะ ฉันก็บอกไปว่าเริ่มวันนี้เลยได้ไหม ฉันตอนนี้ต้องการเงินมากเพราะไม่มีเงินสักบาทติดตัวแล้ว ฉันทำงานที่ร้านสะดวกซื้อนั้นเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ ทุกวันที่ฉันทำงานที่นั่นฉันก็จะโดนเท่าแก่มาแกล้งมาแตะและมาจับอยู่ตลอด ฉันทนไม่ได้เลยต้องยอมลาออกจากร้านไป จากวันที่ฉันลาออกฉันก็ยังไม่ได้งานอีกเลย แม่ของฉันก็มาล้มป่วยกระทันหัน ฉันไม่มีเงินที่จะซื้อยามาให้แม่ ฉันเลยต้องยอมเดินไปขอยืมเงินเท่าแก่ที่ร้านสะดวกซื้อที่ฉันเคยทำงาน เท่าแก่ก็ให้ฉันยืมเงินเขาแบบง่ายๆ และเท่าแก่บอกว่า ถ้าเลยกำหนดจ่าย ฉันจะต้องจ่ายดอก ฉันก็เอาเงินนั้นไปซื้อยาให้แม่ และสองวันต่อมาฉันก็ได้งานใหม่ เป็นเด็กรับออเดอร์ในร้านอาหารตามสั่งใกล้ๆบ้าน ฉันทำงานและเก็บเงินเพื่อจะไปจ่ายเงินที่ยืมเท่าแก่ไว้ ฉันจะไม่ยอมจ่ายเลยกำหนดถ้าเลยกำหนดฉันจะต้องจ่ายดอกอีก เมื่อเงินที่ฉันทำงานได้มากพอที่จะจ่ายให้เท่าแก่ ฉันก็เลยเอาเงินนั้นไปที่ร้านของเท่าแก่ตอนเย็นหลังเลิกงาน พอฉันไปถึง ร้านของเท่าแก่เปิดประตูพอให้คนเดินเข้าออกเพียงคนเดียว ฉันก็เดินเข้าไปในร้าน ก็เจอกับเท่าแก่พอดี ฉันบอกว่าฉันจะมาจ่ายเงินที่ยืมเท่าแก่ไปวันนั้น เท่าแก่กลับบอกมาว่า ที่จริงเขาไม่ต้องการเงินหรอก เขาต้องการให้ฉันจ่ายด้วยอย่างอื่นที่ว่า ฉันปฏิเสธเท่าแก่ บอกด้วยน้ำเสียงที่แข็ง ไม่ได้ ฉันยืมเงิน ฉันก็ต้องจ่ายด้วยเงิน ไม่ใช่จ่ายด้วยอย่างอื่นที่เท่าแก่อยากได้ ฉันกำลังจะวางเงินที่ยืมบนโต๊ะแล้วฉันก็จะออกไป แต่เฒ่าแก่ก็มาปิดประตูดักหน้าไว้ก่อน เขาบอกฉันว่า ฉันสวยไปหมดทุกอย่างและอยากได้ตั้งแต่ฉันทำงานอยู่ที่ร้านของเขาแล้ว ฉันตอนนั้นหมดหนทางหนีจริง เพราะติดอยู่ในร้านของเขา สุดท้ายแล้วเพื่อเอาตัวของฉันให้รอด ฉันเลยต้องเสียส่วนนั้นไปให้เฒ่าแก่ จากนั้นเขาก็ปล่อยฉันกลับบ้านแต่โดยดีไม่ทำร้ายฉันให้เจ็บตัว ทุกวันนี้ฉันก็ยังไม่ลืมเพราะนั้นเป็นครั้งแรกของฉัน ขอบคุณที่เข้ามารับฟังเรื่องเล่านะคะ กดติดตามไว้ เพื่อคราวหน้าจะไม่พลาดเรื่องใหม่